สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tticc Tournament ครับผมพากย์ให้คนดูเล่นครับ 5v5 อีกครั้งครับ จดสถิติทุกอย่างครับที่ ลูกเพจนะครับมาเล่นที่ Tticc นะครับไม่ว่าจะเป็นครับ Win Rate KDA นะครับ Average Score ครับแล้วผมจะคำนวณแต้มเหล่านี้ออกมาเป็น MMR หรือ Matchmaking Rating นะครับซึ่ง base คะแนนจะอยู่ที่ 1,000 แต้มนะครับโดยผมจะไลฟ์ครับทาง Facebook Fanpage ทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์ช่วงเวลา 1 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เพื่อนๆมาเล่นมาจอยได้นะครับผมพากย์ให้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็ตัดจากไลฟ์เอามานะครับจากเกมมันๆครับแล้วก็รวมไฮไลท์ในแต่ละอาทิตย์ด้วยนะครับที่เพื่อนๆเล่นที่นี่นะครับมาดูเกมนี้ครับฝั่งสีน้ำเงินครับมีหลายอย่างที่น่าจับตามองครับอย่างแรกเลยครับคุณพี่สาขาผมทีครับเป็น key player เหมือนเดิมครับอันดับ1ของ Tticc Tournament และก็ไม่น่าจะมีใครล้มเขาได้ครับอีกคนนึงครับที่ต้องจับตาครับนั่นก็คือทางด้าน RPGM นะแววๆว่าเป็นอันดับ1ของประเทศนะแข็งแกร่งเม็ดส้มเลยนะ Paine นะจะโหดแค่ไหนครับน่าจะต้องไปลองดูครับส่วนฝั่งสีแดงครับแม่คุณลูกหมูครับได้เล่นตัวถนัดด้วยครับแม่นั่นก็คือครับโมเลนครับสถิติครับโมเลนที่ Tticc ครับ 100% ครับยังไม่แพ้ใครเลยนะของคุณลูกหมูครับโหดมากแค่ไหนไปติดตามรับชมเกมนี้ได้เลยครับ เอาละครับเกมที่3นะ Tticc Tournament ครับเริ่มแล้วนะ ฝั่งมาดู comp กันหน่อยครับฝั่งสีน้ำเงินครับ Paine ครับป่านะดีแลก mage เลนกลางครับฮายาเตะ carry ตูตีมี่ครับเป็นทางด้าน roam นะแล้ว offlane ครับแพนด้าฝั่งสีแดงครับ ซีเนียลเป็นไรเอ่ยดูเดี๋ยวซีเนียล off ครับฝั่งตู โมเลนนะ ป่าอิกนิต mage อารัม roam และทอนครับ carry เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับเปลี่ยนให้พรุ่งนี้นะน้องปอจริงๆจะเปลี่ยน ID เปลี่ยนชื่อนะรบกวนบอกผมก่อนล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับ ผมจะได้ใส่ให้นะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ครับน้องปอเปลี่ยนได้ โอ้ย Paine เกือบตายครับ โอ้ยโมเลนแกยิงยับจริงๆครับโมเลนครับเล่นอย่างกับแทงครับโอ้แล้วตรงนี้ก็เกิดไฟครับตีมี่ครับโอ้โดนทอนกับอารัมตีครับโอ้แล้วจะรอดหรือเปล่าครับเตเม่กดฮิว2รอบครับตีมี่ครับโอ้ recovery พัสอีกรอบยังรอดอยู่ครับโอ้โห เกือบได้ครับฝั่งสีน้ำแดงครับโอ้โห ต้องโอ้โหหลายรอบเลยครับเมื่อกี้ดูเดือดจริงๆ โอ้แล้วให้เตะครับแม่ เจ้าทอนครับ การโยนติดงานเลี้ยงครับวันนี้เลยไม่ว่างโอเคโอเคแม่พูดเหมือนตัวเองไม่ใช่การโยนนะเหมือนแบบบอกให้การโยนแต่จริงๆตัวเองคือการโยน <laughs> ไม่เจอนานเลย Paine เม็ดส้มหลังจากผมทำดาวหายตลอดเฮ้ย หลังก็ชนะมีแล้วนี่มีชนะรอบนึงโอ้แล้ว Paine ครับเข้าไปล้วงรับตับแตก3-2 ตัวครับโอ้ตายไปครับ โอ้เสียหายหลายแสนครับฝั่งสีแดงครับโอ้แล้วเอาต่อครับเอาเยอะครับ3-0แล้วครับตีมี่เข้าไปล้วงรับตับแตกข้างด้านอีกนิดครับโดนอีกนิด spam skill แล้วเผาเผาเผาฮะแล้ว Paine เข้ามาแล้วโอ้โหแล้วล้วงรับตับแตกใส่อีกนิดครับ Paine เข้าจังหวะสวยเขาอย่าดูถูก Paine แข็งแกร่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับโอ้ สีเนียวแกมาแล้วครับ โอ้แล้วกระโดดโดนไป2ครับโอ้สวยครับกระโดดโดนสวยครับโอ้ไฮยาเตะต้องคุณไอบิดหนีออกไปครับแล้วมีแพนด้าเข้ามาลงรับตับแตกอยู่ครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ยแน่กระโดดไม่โดนครับมี Paine อยู่ครับตรงนั้นครับ Paine ดักพุ่มอยู่ครับแม่สีน้ำแดงไม่ได้เช็คพุ่มครับ โอ้ และเปิดไอ้ทางด้านโอ้แล้ว Paine ครับเหมือนเห็นครับโอ้ละอีกนิดครับเรียบร้อยครับโดนทางหน้าแอโนเลตครับตายไปเลยครับทางด้านอีกนิดและอารัมครับจับสวยครับโอ้โห แม่ Paine แล่งเงาล่างเงาไปแล้วครับแต่ทอนครับกระสุนแกตามครับโอ้ แอนิเมชันครับ ตรงนี้ครับโมเลนโอ้ยิงครับ2-1แกมาครับแกพร้อมครับโอ้เลเวล6แกยิงขนาดนี้แล้วเหรอโมเลน ได้เลยนะน้องปอพิมพ์บอกใน message เพจพี่อีกรอบด้วยนะเผื่อพี่ลืมนะมินาโต้นะโอเคไม่เก็บ rank ใหม่นะไม่เก็บ rank ใหม่ต่อ rank เดิมนะน้องปอแล้วได้เลยจัดไปครับสุดยอดน้องปอ พอมาเล่นได้นะเพื่อนๆนะผมพากย์ให้คนดูเล่นนะ Tticc Tournament โอ้แล้วไทเตะคุณได้บิดเข้าไปเลยครับทางด้านอารัมเกือบตายครับมีทางด้านซีเนียร์ เอนเจลิสเปนเดอร์มาช่วยแล้วครับมีทอนเข้าตีอยู่ครับ โอ้แล้วทางด้านมิแลกแกก็เปิดครับทางด้าน เจเนติกบาเรียครับแล้วบาสไปครับยังไม่มีใครตายครับฝั่งสีแดงครับโอ้โมเลนครับแกมามารีซ้อนสวยอยู่ครับตีอย่างเดียวครับ แล้ว Paine กำลังจะมาแล้วแม่แอคโนเลตเข้าไปครับโดนทอนนิดนึงครับทอนวิกเกอร์หนีออกไปแล้วครับโอ้โห บวกกันยับครับตอนนี้ โอ้และแพนด้าเนียนป้อมทันทีครับด้านบนครับ แม่แต่ยังไม่มีรถครับยังตีไม่แรงครับ4 นาทีอยู่ครับแม่ป้อมยังไม่ได้ครับ หากใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆครับ Tticc Tournament ครับ จบเกมนี้ยังไม่ระหว่างที่เกมนี้กำลังเล่นอยู่ผมจะคีย์เกมที่4นะเพื่อนๆรอเล่นได้นะครับเกมที่4นะครับใครที่เข้าไม่ทันเลยนะครับมาเล่นเกมที่4ได้ แล้วตรงนี้อะไรครับนั่น กำลัง login อีก ID หนึ่งอยู่ โอ้ เนี่ยแต่อีกนิดของโซฟู Paine ก็เพิ่งรู้ว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้แล้วตรงนี้ดัก 2-3 ตัวครับแม่จะเอาครับทางด้านสีแดงนะ อีกนิดมาไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับแม่เกือบไปครับ โอ้เหลือทางด้านนี้แหลกอยู่ครับโอ้โหแล้วเปิดทางด้านแอสโตโลไป2ทีครับแม่ใส่อารัม ยังไม่มีอะไรครับ ต่างคนต่างคุยกันอยู่ โอ้แล้วโมเลนเงิน 3.7K แล้วนะเงินเยอะมากครับโมเลนคนนี้ โอ้โหแล้วโมเลนครับแกเล่นเหมือนแทงครับ carry tank ครับโอ้ยิงนำแคยิงนำอารัมครับ โอ้แล้วตีอย่างเดียวครับแม่มีเจเนซิกซาเลียครับคอยกันไว้ให้อยู่ครับทางด้านดีแลกครับโอ้ ไม่งั้นคงตีต่อเนื่องครับทางด้านโมเลนอ้อมหลังแล้วโมเลนครับโอ้ตีครับตีครับตีโอตีมี่กดทิ้งอโบขึ้นมาแล้วครับแม่แต่ยังไม่ตายแล้วตายครับเกิดใหม่ครับ แม่ยังรอดอยู่ครับฝั่งสีน้ำเงินนะ โอ้สวัสดีคุณวงประชันด้วยครับวงประชันหรือเปล่าครับ ขออภัยฮะอ่านชื่อผิดขออภัยนะ Tticc channel ครับ Tticc Tournament นะรอบนี้เอาละ Paine ได้กลางไปแล้วครับมีซีเนียร์ก็ไปช่วยกันอยู่แต่ซีเนียร์จะติดสเปนเดอร์มาด้านล่างแล้วครับแม่เอาตัวรอดมาได้ครับได้ผลต่อเนื่องครับได้ตีมี่ไปครับฝั่งสีแดงครับ โอ้แลกป้อมกลางกับป้อมขวาครับแน่แต่ Paine ครับดันป้อมต่อเนื่องครับได้กลางด้านในแล้วครับฝั่งสีแดงจะเสียหายหลายแสนนะป้อมกลางแตกอย่างนี้ครับโอ้และอารัมจับใครครับดีแลกครับมีทอนเข้าไปตีอยู่ครับโอ้และดีแลกครับแอตโตโล2ลูกครับเกือบตายกันทางด้านอารามโอ้และแพนด้าครับก็ไหลป้อมเนียนแล้วฝั่งสีแดงไม่มีใครกันป้อมครับโอ้ บวกอย่างเดียว ป้อมกระจาย
Team tower has been destroyed.
สวัสดีครับวงพระจันทร์โอเคครับวงพระจันทร์สวัสดีครับผม <laughs> คุณก้องคอยแก้ให้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Tticc Tournament นะโอ้แล้วตรงนี้ครับโอ้โบเลนซอยยิกครับไหลไอเตะ โอ้แล้วแพนด้ารอล็อกหลังอยู่ครับ แต่เสียหายแล้วนะผมว่าสีแดงเสียหายครับป้อมหายเยอะขนาดนี้ครับ โอ้แล้วแพนด้าโดนโมเลนตียับครับมีตีมี่คอยชุบครับแต่ดันกดแข็งครับเลยไม่ได้ชุบของตีมี่โอ้โห นิดเดียว แต่เพื่อนๆหลายคนบอกครับว่าคิวมาป้อมมันก็จะมาเองนะฮะไม่ผมไม่รู้ว่าคอนเซปต์นี้มันจะใช้ได้ดีแค่ไหนครับ ป้อมไม่เอาเลยครับฝั่งสีแดงครับ แหกหมด โอ้แต่โมเลนเงินแบบเงินไปไกลมากนะแกฟาร์มเร็วมากเลยว่ะโมเลนบ้าที่สุดคนอะไรครับเล่นโมเลน main โมเลนครับ main ตัวคนที่เขาไม่เล่นกันโอ้แล้วโมเลนครับตรงนั้นอยู่คนเดียวครับโอ้โหแล้วแกครับไม่น่าไหวแล้วครับ2-1ครับโอ้แกยังยิงอยู่ครับโมเลนครับโอ้ยิงโอ้ได้ Paine มาด้วยครับโมเลนครับดึงฉันไปกับเชิฟ โอ้ดึงเธอไปกับฉันครับพูดผิด โอ้ ฉันจะลงนรกครับหนึ่งคนไปด้วยครับโอ้4-1ครับเอาโมเลนครับยังโมเลนยังได้อีกตัวครับ สุดยอดจริงๆ โอ้แล้วดีแลกครับแอสโซโลสวยอยู่ครับโอ้แต่อารัมครับจับดีแลกครับตีมี่บิงกระโบขึ้นมาใหม่ครับบิงสวยอยู่ครับแต่ต้องไม่วายครับตายอยู่เดย์เพราะโมเลนแกกดเอเลไซเคิลหรือเปล่าครับกลับมาเร็วจะจัดครับแม่ตีรับตับแตกครับเหลือแค่3ครับตอนเหลือแค่2คนครับตอนนี้เพนเพิ่งเกิดครับฝั่งสีน้ำเงิน
A blue team tower has been destroyed.
โอ้แล้วโมเลนแกโอ้โหแกเล่นเหมือนแท้งครับ carry tank หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้แล้วรัวรัวครับเอาคืนครับแม่ concept นี้ครับฝั่งสีแดงแกบอกมาครับ โอ้ คิว อย่างเดียวเดี๋ยวป้อมก็มาครับโอ้ขอคิวไว้ก่อน เดี๋ยวป้อมมาเอง เนี่ยป้อมมาพูดป้อมเยอะๆเดี๋ยวโดนปิดช่องบินหรือเปล่าครับเสียวเหมือนกันครับ Dark Slayer ครับจะเปิดหรือเปล่าครับฝั่งสีแดงครับไม่เปิดแล้วนะมีทางด้านสีน้ำเงินมาเช็คครับฝั่งสีแดงเหมือนรู้แต่เช็คฉันได้ไหมแล้วก็เดินกลับมาอีกรอบครับยึกยักยึกยักครับสุดท้ายเปิด Dark ทันที คิดได้ฮาดีขอบคุณนะฮะให้เป็นเท่ โอ้ได้ครับได้ Dark ไปครับฝั่งสีแดงครับโอ้โมเลนของคุณจูนี่แก win rate 100จริงๆนะเนี่ย โอ้แล้วตีเนียลครับไปอยู่2-1ครับแม่เปิดเจ็ดเป็นเนอร์หนีครับแต่ตีมี่ครับเทนแลนด์ครับแล้วตดใส่ครับโดน stun ครับเสียติดสเปนเดอร์ครับโดน cancel โอ้แล้วลำมาจับตีมี่ครับโอ้โหแล้วตีมี่พิงกโบสำเร็จครับยังเกิดได้อยู่ครับแต่ตรงนั้นเหลือตีมี่คนเดียวครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้แล้วทอนแยกดันทางซ้ายอยู่ด้วย โอ้แล้วทางด้าน ไอเตะก็ตายด้วยนะโอ้ตีทางด้านตูโมเรนครับดูโมเรนเขาเล่นครับโอ้แกเก็บหมดครับตีแหลกก็ตายไปด้วยครับผมคีย์ห้องเต็มที่4เลยละกันเดี๋ยวจะไม่ทันครับ
Triple kill.
706
Dominating.
706ครับ524นะ706 524ครับ706 524เข้าได้เลยครับเกมที่4ครับเดี๋ยวจะไม่ทันครับแม่จะจบแล้วครับเกมไวจะจัดครับเกมที่3 706 50 524ครับ706 524เกมที่4ครับใครอยากเข้ามาเข้ามาได้เลยครับผมคีย์ห้องรอแล้ว โอ้แล้วจะจบเลยหรือเปล่าล่ะลาฟิกเกอร์จับแล้วครับโปรตีมี่ครับโดนครับแล้วไม่มีแพนด้าก็มามารีตอสคอยช่วยครับแต่ก็ไม่น่าไหวครับโอ้โห โอ้แล้วคีบเข้าครับฝั่งสีน้ำเงินต้องรีบเคลียร์ครับโอ้เคลียร์ได้อยู่นะ เคลียร์ creep ได้อยู่ครับทอนไม่อยู่นะครับฝั่งสีแดงครับทอนไม่อยู่ไม่เป็นไรครับโมเลนคนนี้บอกฉันคนเดียวก็พอแล้วทั้งทีมเป็นแค่แทงให้ฉันก็พอเป็นแค่ตัวประกอบก็พอครับโมเลนคนนี้ฉันลุยเองฮะโอ้ โมเลนเก็บหมดครับเพื่อนๆ โอ้ตูนคุณตูนนี่ครับลูกหมูครับ โอ้ โมเลนคนนี้ครับ บอกว่าเป็นส่วนประกอบก็พอครับไม่ต้องอยู่ฉันเล่นเองโอ้สี่คนนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบของทีมให้เต็ม5ก็พอฮะโอ้โห โมเลนยัง 100% อยู่นะของคุณลูกหมูครับโอ้เม็ดส้มทั้งกู้ครับ เม็ดส้มทั้งกู้ นี่ครับ Paine อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับเพื่อนๆครับโอ้โหจัดๆครับ RPGM ครับ อันดับหนึ่งครับของประเทศไทยครับ โอ้เป็นอันดับหนึ่งของจริงครับแล้วลูกหมูครับโมเลนแค่อันดับ13เองนะ อ่ะมาดู MVP ก่อนครับฝั่งสีน้ำเงินนะโอไอเตะครับ0 2 3 4.3 ครับ ฝั่งทางด้านสีแดงนะแน่นอนครับ โมเลนครับ13 2 3 11.6 ครับ